สิบ เทคนิคดีๆ จากหนังสือจิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้คุณเหนือคน ข้อที่หนึ่ง คุณต้องเข้าใจจิตใจมนุษย์เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้คุณได้เปรียบ การเข้าใจจิตวิทยาแม้เพียงเล็กน้อย จะช่วยให้คุณมองเห็นแรงจูงใจ มองเห็นความต้องการที่ซ่อนอยู่ของคนอื่น ซึ่งนั่นจะทำให้คุณใช้เพื่อการสื่อสารในการโน้มน้าวจิตใจเขาได้ดียิ่งขึ้น ข้อสอง การรับฟังอย่างเข้าใจ คือเครื่องมือที่ทรงพลัง การฟังอย่างตั้งใจ การไม่ขัดจังหวะ และเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และเปิดใจให้กับคุณค่ะ สาม การชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจ สร้างอิทธิพลได้ การชื่นชมผู้อื่นโดยไม่เสแสร้ง จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเองและรู้สึกดีกับคุณ สี่ ความสามารถในการอ่านภาษากาย จะช่วยให้คุณเข้าใจผู้คนได้มากขึ้น ภาษากายจะบ่งบอกความรู้สึกที่แท้จริง อย่างเช่นการหลบตา การกอดอก การยิ้มที่เสแสร้งไม่จริงใจ จะช่วยให้คุณเข้าใจอีกฝ่ายได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ห้า การควบคุมอารมณ์ ทำให้คุณดูเหนือกว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ และมักจะได้เปรียบในทุกๆสถานการณ์ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่กดดัน คนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เขาจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวของเขาเอง ยิ่งการระเบิดอารมณ์ออกมา ไม่ได้ทำให้เกิดผลดีเลย ตัวเขาเองจะเครียดด้วย สถานการณ์ต่างๆก็จะแย่ลงไปด้วย ดังนั้นควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้ แล้วคุณจะเป็นนายทุกสิ่ง ข้อหก การใช้คำพูดที่ถูกต้อง ทำให้คุณโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้ง่าย คำพูดที่สร้างสรรค์และความเหมาะสมในการใช้เวลาในช่วงเวลาที่ใช่ ควรพูดตอนไหน ควรฟังตอนไหน ควรแสดงความคิดเห็นตอนไหน ดูห้วงจังหวะเวลาให้เหมาะสม และการที่คุณรู้จักพูดในช่วงที่ควรพูด รู้จักฟังในช่วงที่ควรฟัง จะทำให้คนฟังเห็นด้วยและคล้อยตามคุณได้ง่ายกว่า เจ็ด การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ จะช่วยเพิ่มความน่าเกรงใจ การที่คุณมีบุคลิกภาพที่ดี การแต่งตัว การวางตัวที่เหมาะสม การให้เกียรติผู้อื่น การมีมารยาท จะทำให้คนมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ทำให้คนเข้าใจไว้วางใจคุณ ข้อแปด เข้าใจแรงจูงใจของคน ทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คนทุกคนต้องการที่จะให้คนเข้าใจ เพราะการมีแรงจูงใจบางอย่าง อย่างเช่นต้องการเป็นที่ยอมรับ ต้องการความมั่นคง ต้องการความสำเร็จ การที่คุณเข้าใจจุดนี้ จะช่วยให้คุณสื่อสารได้ตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เก้า ความมั่นใจคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเชื่อถือ คุณจงเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจไม่ใช่เย่อหยิ่ง คุณเองยังต้องเป็นตัวของตัวเอง แต่คุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจด้วยความจริงใจ การกระทำนี้จะทำให้ผู้คนเชื่อถือและคล้อยตามคุณได้ ปิดท้ายด้วยข้อที่สิบ การเอาชนะใจคนเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองก่อน หากคุณเข้าใจจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง คุณถึงจะสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะแม้แต่ถ้าตัวคุณเองยังไม่เข้าใจตัวเองแล้ว คุณจะทำให้ผู้อื่นเข้าใจหรือคล้อยตามคุณได้ยังไง ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นสิบเทคนิควิธีการทางหลักจิตวิทยา ที่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่เหนือผู้คนหรือเอาชนะทุกการสนทนาได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ชื่นชอบและติดตามช่อง Take Action สวัสดีค่ะ